โอ้ทำไมคนที่มากับเราแม่งมีแต่คน skin สวยทั้งนั้นเลยวะ กูสังเกตมาหลายรอบแล้วเนี่ยเล่นมาหลายตาแม่ง skin สวยหมดเลย ดูสองตาที่เล่นไม่สวยหรอก ได้เลยถ้ามึงเล่นตัวนั้นกูก็จะเล่นตัวนี้เหมือนเดิม
กูก็รู้แล้วนะว่ากูไม่เคยไปข้างหน้า
<laughs>
เปิดประตูแล้วกูหันหลัง
โอ้ skin สวยด้วย ประจำมา เอาไงดีอยากลงไหน ว่ามา
เมืองเมือง
เนี่ยนะ ข้างล่างเนี่ย
โดนระเบิด
หรือว่าข้างหน้านั่น
อ๋อที่มีให้ครับของ
ไม่ครับ
เออ
ไม่ครับของก็เป็นคนนี่ปะ
ตรงนี้คนลงเยอะมากแต่ไม่เป็นไร
คนลงเยอะเหรอ ข้างหลังแม่งคืออารีนาเป็นร้อยเลย เอ๊ะเปล่าวะมันมัน เฮ้ยมึงก็ขึ้นข้างบนได้เหมือนกันใช่ไหม
มีคนลงก่อนอีกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ เอาไงดีลูเชียงหนี
อ๋อ
ไอเซฟ ระเบิด นี่ไงครับของได้มีครบเลย
คนก็มี
เออมีหมด
เฮ้ยเราอยู่ข้างบนแล้วสแปมระเบิดได้นะเว้ยถ้ามีอ่ะ
อ่าถ้ามี
ไง ไม่ไง
โอ้ยกูโดนไล่ยิงเซฟมันต้องขึ้นมาเนี่ย
มันก่อแตกก่อแตกสองตัว <laughs> มันขึ้นมึงลง
<laughs> กูละขึ้นไป
มาโลแล้วไอ้นั้นอ่ะต่อยเลย
โอ้ยสองคนเนาะ โอ้สามคนโอเซฟจบแล้ว เออ
อ่ะกูรออยู่ตายปะนั่นแหละ
โอ้สามคนข้างบน
เรียบร้อยเก็บแล้ว <laughs> เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้วเหรอมันเก็บไงวะ
เก็บแล้วเก็บโดนเนี่ย
อ๋อโอเค ไปเลยไปเลยไปที่อื่นเลย ไอมีของค้ามันก็ดีเอาเพื่อนตาย ไปเตรียมส่งโดรนอีกรอบ เฮ้ย ระยะโดรนจะหมดแล้วนะ เพื่อนอยู่โคตรไกลเลยเตฟ โดนยิงแตกโดนยิงแตกอ่ะ
อืม
โอเค แม่งโคตรวุ่นวายเลย เฮ้ยมีเสียงมา กลับไปได้แล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมีอีกเหรอ โอ้โห อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ได้อยู่อะระยะไม่ถึงอีก วิ่งหน่อย พอแล้วมั้ง ดูมันอยู่ดี อืมเรียกโดนกลับมา ไม่เรียกกลับอ่ะ
เดี๋ยวฉันเอง
อ๋อโอเค มือมึงไวเหมือนกันนะเนี่ย มือไวมาก เป็นไง ประสบการณ์
หนึ่งวิของของเพื่อน <laughs> กูเลิกขาวแล้วเว้ย
<laughs> กูก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเยอะขนาดเนี้ย
กูทำอะไรให้ตื่นเต้นแป๊บนึง
อืม กลับไปดูกันนะ สแกนอยู่อะ
Hello there. <laughs> Yeah, boy.
ฝาก
ไปแล้ว
เรียกโดนกลับดิ อ๋อ กูลืมไปมันขยับไม่ได้ด้วยว่ะผมแม่งโยนเกาะเลยด้วย ใช่วะ โยนโล่
แค่นี้แล้วเว้ยกูสะใจแล้ว
เอ่อ ยังไงดี
แป๊บนึง
อ๋อ จะว่าไปของให้ฟาร์มก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ข้างทางเนี่ย ของฟาร์มเต็มเลย อืม กูว่ากูต้องกลับมาแล้วแหละตรงเนี้ย ตอนนี้ตรงนี้ เอ๊ะ พูดอะไรของกูเนี่ย ตอนแรกตรงนี้คนลงเยอะเนี่ย แม่งหายไปไหนกันหมดแล้ววะ วงแตกอะ
แป๊บนึงนะ
อ่ะ
หูฟังช็อต <coughs>
เช็คแบนเนอร์ อืม ชีวิตที่สองกูจะใช้ให้คุ้มเลยนะ
ได้เลย คน
ไกลปะ ต้องมึงเหรอ
ตรงไอ้ดอบเลย
เออก็ใกล้ๆอะดิ
ใช่ แต่ว่าจะไม่เห็นกูนะ
อืม
เหมือนจะ
ตรงนี้ก็ฟาร์มได้นี่ใช่ อืมเพื่อนก็เจอ
เน้น
จ๋า
เช็คใหม่
อ่ะ
เป็นไรเปล่า
แฟลไลน์ได้สักครู่ โอ้แม่งรูด มันเอาของไปเกลี้ยงเลย เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่กระสุน Flatline นะที่โยนไปกันนะ มันเป็นของเหลือใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เก็บมาเผื่อเผื่อใช้
อ๋ออ๋อ อย่างน้อยก็มีเกาะ
สิ่งที่กูเจอบ่อยที่สุดอะ
อะไรวะ <laughs> ได้ พอดีเลยมีกระสุนด้วย
ไอ้ยา
เอ้ยแต่มันมีของแต่งได้อยู่นะ กูเก็บชิปวิงแมนไปดิ ทำอะไรอะเปิดของข้างล่างอะ
มันจะมีของขึ้นมาเปล่า
ไม่เห็นอะไรนะ มันเอาไว้ไว้เป็นทางต่อหรือเปล่า ใช่แหละ ทางต่อเฉย
เฮ้ยเกาะ
ๆเกาะอะไรอะ
เกาะฟ้า
กูว่าถ้าตอนนี้เราไม่ไปยิงกับมันเราก็จะ อาจจะสู้มันไม่ได้อะเพราะของเราแม่งก็
ไม่มีปืนอีกกระบอกเลยวะ
เออ
จากทางเดิมที่กูมา
จากทำเดิมที่มึงมาก็มีปืนอยู่นะ มีปืนแต่ไม่มีกระสุนนะ
ตรงนี้ก็มีเกาะด้วยมั้ย
อืม หก หกติ
รอดได้ไงวะเนี่ย
นั่นสิรอดได้ไง
ได้ปืนละ
กูจะทำตัวให้สมเป็นบังกะลอแล้ว เออตรงนี้น่าจะไม่มีใครฟาร์มปะ
โอ้
นี่ไงข้างล่างมีของอยู่ ข้างล่างมีเป่าม่วงด้วย เม็ดคิดโอเคอยู่ เออไม่มีใครฟาร์มนะตรงเนี้ย เราน่าจะฟาร์มได้สบาย โอ้เกาะม่วง ระเบิด ของดีเยอะอยู่นะ เพราะไม่มีใครฟาร์ม
โอ้โอ
อืม ของแต่งเกือบครบ หรือเปล่า ขาดสองชิ้น สองชิ้น เอ่อ
ไม่มีหมวก
เอาเป็น ไม่มีของแล้วเหรอเนี่ย ที่ชุบ
เฮ้ย
ไม่อยากวิ่งไปคนเดียวเลยแต่ตรงนี้ยังมีของที่ยังไม่เปิดเลย เซฟขาดอะไรปะเผื่อเจอกูจะเอาให้
ขันแมกกาซีนของปืนสายฟ้ากับบั้นท้ายของ อาร์ ไนน์
เอ่อเจอแมกกาซีนปืนสายฟ้าอยู่หนึ่ง
โอเค แม็กกาศูนย์
อ๋อ
เฮ้ย
เออเออวะเออกูพูดผิด
เฮ้ยนักเรียน
นะ อะไรนะ
เหมือนเราจะเจอ
จะเจอ ไอเซฟอ่ากูมีของฝากให้มึงเต็มเลยกูบอกเลย เดี๋ยวโยนไว้นี่นะ ออกปากครบกูบอกเลย อ่ะไม่เอา
เออ
<laughs>
มีสามอันแล้วนะจริงๆ
กูโอเคงั้นกูเก็บไว้ก็ได้
เดี๋ยวกูนั่งเช็คในนี้ก่อน
ได้ อืม ส่วนใหญ่มันก็อยู่มาจากที่อื่นกันปะ คงไม่โผล่ตรงนี้หรอก airdrop ฝั่งขวา
ไปดูให้
เออมันจะถึงเหรอ ถ้าถึงก็ดีเฮ้ย มันยิงกันอยู่
มันไม่ใช่อ๋อมันเป็นนี่เว้ยมันเป็นที่ครับ
airdrop มีคนบินขึ้นไปเอา บิน บินเล่นเลยหรือว่าโดนมึงวะ
โดนโดน
โดนเหรอ
อืม
เงียบว่ะที่นี่
เจอคนละ
เจอละ
กดผิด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 
ลีมึงเรียกกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปละ
เออเรียกกลับมาแบบไม่ต้องไอเนี่ย เพื่อนแม่งถือ snipe อยู่แน่เลย เฮ้ยอะไรคือแม็กสีแดงวะเซฟ เซฟนี่มีเรียนตีอยู่อะ <laughs>
มันขึ้นกันยังไงก่อน
อะกูก็ปีนขึ้นมากันปกตินี่ อ่ะเพื่อนโยนให้ตรงเนี้ย
เออ กูขอดาวกระจายกูคืนได้ไหม
ทำไม
โชโนจิสึ
อ่ะกูมีกูมีเยอะกูมีเยอะกูมีเยอะ
ปกป้องกูต่อนะ
อ่า ไม่เอากูเอาเอง เพื่อนแม็กแดงนี่คือปืน airdrop ใช่ โอ้แม่งยิงกันอยู่
ไหนแม็กแดง
เพื่อนอะเพื่อนแม็กแดง
มั้ง
เออ
อ๋อปืนสีแดง วิ่งนะเอ้ยยิงเลยก็ได้นะ
เออ มันมาทางนี้มันมาทางนี้ น่าจะเป็นคนเดียวนะ
ไม่ไม่มันเซ็ตอยู่ในนี้เว้ย
อ๋อ
เฮ้ยอยากช็อตอยากช็อตดูอยากช็อต เร็วแปดสิบสอง เร็ว
<laughs>
อยากช็อตได้หนึ่งคิวเลยเนี่ยบอกเลยในนั้นอะ
ใช่เหรอ
โอ้ยช้าช้าแล้วกู เฮ้ยอะไร เล็งเล็งไว้นะเล็งไว้นะ
เออกูเล็งไว้อยู่กูเล็งไว้อยู่
กูดูไอ้ดอกข้างล่างให้ ไม่มีคนเหรอกี่ตี้อะ
สาม
นอกวงเข้าได้ไปไป ไปอยู่ข้างล่างก่อน
เราจะได้เปรียบอ่ะ
เราไม่ขยับเราก็ได้เปรียบ
ยิงกันตายแล้วเราก็แจมอ่ะนะ
ใช่ใช่
กูว่าเราเด่นเกินนะ อาจจะ หลบแถวนี้ไหม หรือจะไปหลบในบ้านถ้าหลบในบ้านอาจจะเจอมัน ก็ได้
กูอยากหลบใต้บ้านแต่ว่ามันเข้าไม่ได้ แม่งเอ้ย
อ่าฮะ
โอเคกูได้จุดติ่มแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่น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 
สอง มึงจะเอาอ่ะ
โอ้
กูกำลังจะเก็บ
ที่ฝึกมาที่ฝึกมาเอาไปที่ฝึกมาที่ฝึกมา
ปิดประตูเหมือนเดิมอะ จะได้ใช้ปะวะเนี่ย
กูได้สัตว์ <chuckles>
กูกลัวไปหมดแล้วกูกลัวว่ากูจะไม่ได้ใช้ไอ้นี่ซองกลัวดิ ใช่ไหม
ข้างบนมีคน
ข้างบนเหรอ ระวังไว้แล้วกัน วิ่งไม่ได้ใช่
เอาของอยู่
เออ
มันเห็นกูแล้ว
เห็นมึงแล้วด้วย
เห็นตอนกูเก็บ airdrop แน่นอนอ่ะ
อ่า ไม่รู้อะถ้ามันมาเอ้ยแต่มันเป็นที่ของเราเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่
มึงเอาโดรนไปอยู่ใต
ลงมาแล้ว
้
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอ่อมึงเอาโดรนไปอยู่ใต้เชือกได้ปะ ถ้าโดนใต้เชือกมันไม่น่าเห็นนะ ไม่รู้วะ แม่งยิงโดนยิงมึงโดนมึงใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอก ไอเซฟอย่างน้อยอย่างน้อยเราต้องได้ใช้ระเบิดนะ
ก็แตก มันก็แตกมันวิ่งหนีไป
อ๋อมันเจอแจมปะ เจอแจมดิ
มันยิงอะไรอยู่อ่ะ มันยิงมันยิงศัตรูอยู่เว้ย
เออ
แล้วแล้วก็แตก
มันแตกเหรอ่ะ
กู โดนกูแตก
อ๋อ เพื่อนเราจะเข้า
<coughs> เพื่อนมีทนายมันไม่น่าเข้าหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ลงมาลงมา
มันไม่น่าเข้าหรอก
เออ เหมือนกูเห็นตรงนั้น คิดไปเองมั้งวะ
อันนี้เซน โกโก้
เราจะขึ้นไปให้ได้ใช่ไหม
กูจะไม่รูดเชือกเด็ดขาด
แล้วเราจะไปไงแต่เพื่อนจะรูดนะ
เราจะวิ่งขึ้นทางนี้
วิ่งขึ้นทางนั้นเหรอ
เออมันไม่ได้ล็อกแต่เรานะเว้ย
เออโอเค
เนี่ยเรามีก้อนหินให้เล่นโอเคโอเคเราอยู่หินนี้ก่อนเว้ย
โอ้ยยิงกูยิงกู
ยืดระยะยืดระยะ
มัน เพื่อนรู้เชือกแล้ว คงต้องเข้าแล้วล่ะเพื่อนรู้เชือกขนาดนั้น
กูใช้ระเบิดกูถือแล้วกูถือแล้ว
ไอเซฟระเบิดระเบิดทั้งหมดที่มีไอเซฟระเบิดทั้งหมดที่มีกูก็ถือแล้วเหมือนกัน
กูถือแล้ว
อยู่ไหน ติ๊ก
กูบาแล้วอยู่ข้างล่างเลยกูติ๊กกูติ๊กล่างสุด เดี๋ยวกูไปใกล้ให้ อยู่นี่อยู่นี่ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตามไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่รู้ว่ากูโยนให้หมดไอ้สัตว์มีตรงไหนกูโยนหมดอะ
ก่อแดง
เออกูรู้ละ ใจเย็น เราได้เปรียบนี่
มาก
เฮ้ยอย่าอย่าวิ่งเข้าไปกูปาอันติ
ๆเออเออ โอ้ กูหลบไม่รอด
ทำไม
มันจะหลบรอด โดนปะโดนปะโดนปะถ้าโดนกูเข้าเลย
โดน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 ตรงนี้ตรงนี้
สวยสวย
กูมากับเพื่อนนะ เจอ
เจออยู่หน้ากู
โอเค
น็อก นัดเดียวเซฟ เซฟโอ้ยนัดเดียวเซฟหาหน่อย
ได้
ประธานนัดเดียว โอ้โหแรงจัดเลย
เฮ้ยขวากูโอเคโอ้แชมป์ว้าว วู้ วู้การติ่มที่มันหอมหวานจริงๆเลยนะ
<sighs>
โอเคพอใจแล้ว
สองคิวโอ้โหสามคิวคนละตัวเลยวะ
แล้ว damage โคตรน่ารักเลย
เออ
สุดยอดเลยเว้ยตาเนี้ย แชมป์อย่างที่หวังไว้